สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเกดอีกครั้งนะคะ จากช่อง Kate Studio นะคะ วันนี้นะคะ เกดก็จะมาพูดคุยกับ เพื่อนสาวดีกว่านะคะ เออ ช่องนี้ค่อนข้างจะวาไรตี้หลากหลายนิดนึงนะคะ ปกติเกดก็จะอาจจะคุยกับคุณหนุ่มๆ น้องๆ วัยรุ่น หรือว่าเพื่อนๆนะคะ ในหลายๆกลุ่มนะคะ แต่วันนี้นะคะ ก็จะมาขอคุยกับสาวๆนะคะ ที่กำลังคิดหรือว่าเริ่ม จะมีความสัมพันธ์นะคะ จะมี relationship กับ ใครสักคนเนี่ยนะคะ เกดก็เลยอยากจะพูดในหัวข้อที่คิดว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกคนที่เราจะมาคบหาดูใจด้วยนั่นเองนะคะ คือถ้าเราเลือก ให้มีโอกาสที่จะถูกตั้งแต่แรกนะคะ เออ เราก็จะได้ลดความเสี่ยงในภายหลังนะคะ ที่เราจะเสียใจจากสิ่งต่างๆนะคะ เช่นให้เขาไม่เป็นอย่างที่คิดเขาทำไมนิสัยแบบนี้ ทำไม ทำไมอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้ไม่เสียใจทีหลังว่าเฮ้ยหลงรักไปแล้ว แล้วเราต้องอยู่ในสภาวะที่แบบจำใจต้องอยู่ เพราะว่าเราเลือกผิดตั้งแต่แรกนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เกดก็เลยจะมานำเสนอความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คือข้อมูลทั้งหมดในช่องของ Kate Studio นะคะ based on ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ความผิดพลาดต่างๆ หรือว่าประสบการณ์ของเกด นะคะ ที่เกด ผ่านมานะคะ แล้วก็มาแชร์เพื่อนๆฟังในมุมมองของเกดค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ based on งานวิจัยต่างๆนะคะ เพื่อนใครที่เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยมี ความคิดเห็นแตกต่างไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เกดชอบรับฟังนะคะ เอาละค่ะ อย่างแรกนะคะ ที่เกดคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ อ่า นิสัยของเขาเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนดี เขาทำดีกับคุณ คนเดียวหรือเปล่านะคะ เออ เขาทำดีกับคุณคนเดียวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า อ่า เขาพยายามหรือว่าแสดงออกให้ ให้ ให้คุณรู้สึกนะคะ ว่าเขาเนี่ยทำดีกับคุณ แต่ว่า คนรอบข้างที่คุณเห็นนะคะ พฤติกรรมที่เขาทำกับคนรอบข้างเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เขาทำกับคุณนะคะ ก็เกดคิดว่านะคะ มันก็เป็นหนึ่ง point นะคะ ที่เกดจะตัดเลยนะคะ <laughs> เออ ว่าแบบว่าถ้า คนจะ ดีกับเราจริงๆ หรือว่าจะเป็นคนที่มีนิสัยดีแบบนั้นจริงๆเนี่ย เขาควรจะทำดีกับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราเลย ไม่ใช่ญาติเรา คือไม่ใช่เพื่อนเรานะคะ ไม่ใช่แบบ เอ้ย ชอบเราดีกับเราก็ดีกับเพื่อนเรานะคะ แต่ว่าเขาจะทำดีกับคนที่แม้ว่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเราเลยก็ตามนะคะ เออ อันนั้นมันจะเป็นหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ทำให้เราเห็นในอนาคตได้นะคะ ว่าอนาคตเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ อืม มีสิทธิ์นะ เกดไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม แต่ว่ามีโอกาสนะคะ ที่ผู้ชายคนนี้ก็จะยังคงเป็นคนที่จะดีกับเราไปเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองค่ะ อืม ข้อแรกเลยสำคัญสำหรับเกดมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าสำคัญสำหรับเพื่อนๆคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ข้อที่สองนะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้ก็เกดก็มองนะคะ เออ ก็คือเรื่องของการที่คุณผู้ชายเนี่ย คนที่เราคิดว่ากำลังจะคบเนี่ยนะคะ แบบจริงจังเนี่ยนะคะ เขาเสนอตัวที่จะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย จ่ายค่าอาหาร จ่ายค่าทริปต่างๆให้คุณก่อนหรือเปล่านะคะ อืม ไม่ได้หมายความว่าเขาจะจ่ายทุก คุณจะให้เขาจ่ายทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขาได้มีการแสดงออกที่จะเสนอตัวที่จะจ่ายให้หรือเปล่านะคะ เรื่องนี้เกดมองนะคะว่า อ่า มันจะบอกถึงอนาคตได้นะคะ ว่าคนนี้เขาแบบ เขาคิดจริงจังกับเราไม่ได้มาเล่นๆ เออ คือแบบว่าพร้อมที่จะแบบมีความสัมพันธ์ พร้อมที่จะ เอ่อ อยากจะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณดูแลคุณนะคะ ก็คือพร้อมที่จะทำ อ่า จะช่วย ช่วยค่าใช้จ่ายให้คุณนะคะ ในเรื่องของอาหารไปกินข้าวอะไรเงี้ย เออ อยากที่จะจ่าย เราไม่จำเป็นต้องให้เขาจ่ายก็ได้ แต่ว่าเรา เรา เราดูพฤติกรรมเอานะคะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณเจอผู้ชายแบบนี้เกดก็ถือว่าน่าคบหามากเลยทีเดียวนะคะ เออ ไม่ใช่ว่าเขามาอวดรวยหรืออะไร หรือว่าเราต้องการให้ผู้ชายมาเลี้ยงเราไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นว่าเขาจริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเจอผู้ชายนะคะที่แบบว่าร้องขอให้คุณจ่ายด้วยครึ่งๆเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เลวร้ายซะทีเดียวนะคะ ก็คือไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่ถ้าคุณคบกับผู้ชาย อ่า ประเภทนี้นะคะ อนาคตอาจจะมีการร้องขอนะคะ ให้คุณเนี่ย อ่า รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วย ซึ่งเก๋ไม่ได้บอกอีกนะคะ ว่าเราที่เป็นฝ่ายหญิงจะต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคะ กับค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ว่ามีความเป็นไปได้นะคะ เกดขอยกตัวอย่างแบบนี้ดีกว่านะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องออกมาจากงานมาเลี้ยงลูกนะคะ เป็นแม่บ้านมีลูกนะคะ ร้อยละหลายเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันที่ผู้หญิงจะต้องออกมาเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้ว คุณผู้ชายทำงานเนี่ย มีโอกาสสูงทีเดียวนะคะ ที่คุณผู้ชายประเภทนี้เนี่ย ที่จะอาจจะมาร้องขอหรือว่าอาจจะมาเรียกร้อง อาจจะมา เขาเรียกภาษาบ้านๆนะ ทวงบุญคุณที่หลังก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบเธอไม่ช่วยค่าใช้จ่ายบ้าง เธอไม่คิดจะช่วยหรออะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ต้องกระเสือกกระสน อาจจะขายของออนไลน์ทำงานจากที่บ้านหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าจะต้องหาเงินมาเพื่อ อ่า ช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้ว เป็นแม่บ้านก็ต้องทำงานอยู่แล้ว อะไรทำนองนี้ค่ะ เกดมองว่ามันเป็นความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่เราอาจจะมีชีวิตแบบนั้น ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่เป็นไร ฉันโอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะ เออ สำหรับ point นี้ แต่ว่าสำหรับเกดถ้าเจอคุณผู้ชายกลุ่มแบบนี้นะคะ เกดก็อาจจะเฟดเฟดนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าคุณเจอผู้ชายที่แบบว่าให้เราจ่ายให้นะคะ คุณผู้หญิงขาบอกเลยคำเดียวค่ะ ชิ่งค่ะ <laughs> เออ คุณเจอผู้ชายปลอมแล้วนะคะ ไม่รู้สินะคะ เออ ก็ไม่อยากจะแบ่งแยกอยู่ดีนะคะ เป็นผู้ชายต้องจ่ายหรือเป็นผู้หญิงแต่ แต่ด้วยความเนาะ เออ ทางกายวิภาคนะคะ ผู้ชายก็จะต้องเสนอตัว protect หรือว่า อืม เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เกดคิดว่างั้นนะคะ แต่เราไม่ได้ต้องการให้คุณจ่ายแน่นอนค่ะ รับรอง เขาผู้หญิงแบบเรานะคะ คุณสบาย ข้อสามนะคะ ถ้าเกิดเจอผู้ชายแบบนี้นะคะ ก็ อาจจะลองคบหานะคะ ก็คือคุณผู้ชายที่ยอมให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายพูดด้วย เออ ปล่อยให้คุณพูด หรือว่าผู้ชายที่ ถามความเห็นคุณบ่อยๆนะคะ ว่านี้เป็นยังไงบ้าง คุณคิดเห็นยังไงบ้างกับ เรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ หา หาเรื่องที่จะให้คุณได้พูดนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ เกดมองว่า อ่า คุณผู้ชาย กลุ่มนี้นะคะ เป็นมีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นนะคะ มากกว่าที่จะเป็นคนแสดงออก แสดงความคิดเห็นของตัวเองเสมอๆ โดยที่ไม่ค่อยจะฟังใครนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเกดเจอผู้ชายที่แบบว่า เออ ไม่ใช่ว่าพูดน้อยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบ เฮ้ย ไม่พูดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเปิดโอกาสนะให้เราได้แสดงความเห็น แม้ว่าความเห็นนั้นคุณจะแบบไม่เห็นด้วย หรือว่ามันไม่ได้ตรงกับความคิดเห็นของคุณนะคะ อันนี้ยิ่งแบบ โอเคเลยนะคะ เพราะว่า อ่า เวลามี เวลาเราอยู่ใน relationship แล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีหลายเรื่องนะคะ ที่มันแบบ attitude มันไม่ตรงกันนะคะ หลายคนอาจจะเลือก อ่า มีความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่มี attitude ที่ใกล้ๆกัน แต่สำหรับเกดนะคะ ใน ใน ในความคิดเห็นของเกดนะคะ คนเราเกิดมาเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ เพราะฉะนั้น attitude เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณคบกับสายฝอเนี่ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะคุณคะ เพราะฉะนั้นเกดมองว่า อืม attitude ที่แตกต่างกันเนี่ยกับ พฤติกรรมของแต่ละคนที่จะยอมรับ attitude ที่แตกต่างกันนั้นได้เนี่ยมันสำคัญกว่านั่นเองนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเกดก็มองว่าถ้าเกิด เอ่อ ผู้ชายเขาค่อนข้างจะ เฮ้ย รับฟังความคิดเห็นนะคะ เกดถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่แบบเอาแต่พูดพูดพูดอย่างเดียวนะคะ <laughs> อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้นะคะ ก็คือคุณอาจจะไม่ค่อยมีปากมีเสียงก็ได้นะคะ เออ เพราะว่าเขาเป็นฝ่าย พูดอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ อืม ก็เกดอาจจะตัดคะแนนบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่ไม่มีพฤติกรรมนี้ค่ะ อืม ส่วนคุณผู้หญิงคุณตัดคะแนนบ้างหรือเปล่า <laughs> ก็แชร์ๆกันหน่อยนะคะ วันนี้คอนเทนต์คุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายแอบฟังก็ได้นะบอกเลย <laughs> อาจจะมีประโยชน์สำหรับคุณค่ะ โอเคค่ะ ข้อสี่นะคะ ข้อนี้ก็ดูภาพรวมนิดนึง เพิ่มนิดนึงนะคะ ก็คือคุณผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่เราคิดว่าเออจะจริงจังแล้วเนี่ยนะคะ เขามีกลุ่มเพื่อนที่เขาคบมาแบบนานๆหรือเปล่า คำว่านานๆของเกดหมายความว่าแบบเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแบบเป็นเพื่อนมหาลัยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังคบกันมาติดต่อกันมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สิบห้า ปี ห้า ปีอะไรเงี้ยนะคะ เกดมองว่า ผู้ชายกลุ่มที่มีเพื่อนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความ อ่า ไม่ ไม่แสดงละครพูดว่าอะไรเป็นภาษาไทย ไม่ ไม่ใส่หน้ากากอะ เออ มากกว่า เพราะว่าคนที่ มีความจริงใจเนี่ย เขาจะไม่ค่อยใส่หน้ากากเข้าหากัน แล้วก็จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ยาวนาน นานมากๆ แต่จำนวนอาจจะน้อยก็ได้ คือปริมาณเพื่อนอาจจะไม่มาก เพราะว่าเพื่อนที่คบกับคนแบบนี้ได้ก็ก็ต้องเป็นคนประเภทเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เกดมองว่าคุณผู้ชายที่มีกลุ่มเพื่อนที่แบบอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะคะ สัก สามสี่ คน ห้า คน หก คน แฮงเอาท์กันตลอดเนี่ย แล้วเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ย เราก็มีความไว้ใจได้ที่แบบว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกดใช้อาจจะตลอดนะคะ อาจจะมีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเป็นคนที่มีความจริงใจนั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการมีความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีผลกับจุดนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายมีเพื่อน อืม ที่มี อ่า ความสัมพันธ์อันยาวนานนะคะ เกดยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอผู้ชายที่แบบว่ามีเพื่อนในกลุ่มที่แบบ อ่า เป็นเพื่อนทางธุรกิจเท่านั้น เช่นทำธุรกิจขายตรง <laughs> เกดไม่ได้ว่าอะไรขายตรงนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆ ก็คือแบบพาเราไปรู้จักกับเพื่อนนะคะ ที่แบบเฮ้ยในกลุ่ม แล้วก็แบบเป็นเพื่อนในกลุ่มที่ทำขายตรงด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นเฟรนด์กันอะไรเงี้ย เกดรู้สึกว่าอย่างเงี้ยเกดไม่เอานะคะ เกดไม่ได้บอกว่าขายตรงไม่ดีนะ คือเพื่อนอย่าโยงประเด็นไม่เกี่ยว ยกตัวอย่างให้เฉยนะคะ ว่าแบบว่าหรือไม่ธุรกิจอะไรก็ได้ ธุรกิจขายของออนไลน์ ธุรกิจอะไรเงี้ย แบบเออเนี่ยเป็นเพื่อนในธุรกิจ ทำธุรกิจด้วยกัน ขายของ ขาย เครื่องสำอางด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกเป็นเพื่อนกัน เกดก็จะให้คะแนนน้อยลงหน่อยนะคะ สำหรับ คุณผู้ชายกลุ่มนี้นะคะ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชายมีเพื่อนที่ค่อนข้างจะสนิทนานๆ เกดก็จะ ให้คะแนนเพิ่ม เห็นอะไรบางอย่างนะคะ ในคุณผู้ชายกลุ่มนี้นั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ ข้อนี้สำคัญระดับสูงสุดอีกอย่างนะคะ ก็คือ ถ้าคุณเจอผู้ชายที่ เข้าถึงตัวคุณ น้อยๆ เออ ในช่วงแรกนะ <laughs> ช่วงหลังเข้าถึงน้อยๆไม่ได้นะ <laughs> เป็นปัญหาอีกนะ เออ ช่วงแรกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอผู้ชายที่แบบว่าขอไว้ได้ยินเสียง เฮลิคอปเตอร์ <laughs> นะคะ เจอคุณผู้ชายที่แบบว่าเข้าถึงตัวคุณน้อยๆ ไม่ลุ่มล่ามนั่นเองนะคะ ในช่วงแรกนะคะ ที่แบบว่าเริ่มที่จะคบหาดูใจกันนะ เกดถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ อ่า เป็นการให้เกียรติสูงสุดนะคะ อืม ที่ผู้ชายจะให้เกียรติผู้หญิงนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยสายฝอหรืออะไรก็ตามนะ สายฝอเกดก็ถือว่าถึงคุณจะเป็นฝรั่งมังค่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบจับเนื้อต้องตัวฉันง่ายๆแบบอะไรอย่างนี้นะคะ เออ ถือว่ามันเป็นการให้เกียรติมันเป็นมารยาททางสังคมที่ชนชาติไหนก็ ควรจะทำได้ทำเหมือนกันอ่ะ เออ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเป็นฝรั่งฉันทำได้ไม่ใช่นะคะ เกดก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชายเช่นกันนะคะ ที่เราจะเลือกคบนะคะ ที่เกดจะเลือกคบนะคะ อืม ถ้าเจอผู้ลุ่มล่ามนิดหน่อยแอบแตะอ่างอย่างนี้หลุดเลย <laughs> บอกเลยหลุด ข้อนี้นะคะ ถ้ามีข้อนี้คือหลุดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงเนี่ย อ่า เกดมองว่า เออ ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่า เกียรติที่คุณให้เราในวันนี้ที่ยังไม่มี อ่า relationship อะไรเลยเนี่ยนะคะ คือเพิ่งจะเริ่มเนี่ย อนาคตมีโอกาสอีกนะคะ ที่คุณจะให้ยังให้เกียรติเรายัง respect เรานะคะอืม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเริ่มลุ่มล่ามวันต่อมามันจะเริ่มลดลงด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ผู้ชายบางคนอาจจะแบบดีมากให้เกียรติเรามาก อนาคตเราก็อาจจะเหลือเกียรติน้อยลงก็ได้นะคะ คราวนี้ถ้ามันเริ่มจากการที่คุณให้เกียรติเราน้อยลง เกดก็มองว่าอนาคต possibility มันสูงมากที่คุณจะ อ่า respect เราน้อยลงนั่นเองนะคะอืม แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าคุณผู้ชายที่ลุ่มล่ามเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ดีหรืออะไรนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเกดเนี่ยนะคะถ้าลุ่มล่ามมาแต่แรกให้เกียรติเราไม่ไม่เยอะเนี่ยนะคะ แล้วก็ เออไม่รู้สิเกดก็ตัดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชายที่แบบว่าเริ่มมาถึงนะคะ ก็แบบจะมีเลยจะกินกล้วยกินส้มกันเลย <laughs> ก็ยากนะคะ ถ้าเราจะเริ่ม จะเลือกผู้ชาย กลุ่มนี้นะคะ เพื่อที่จะมี relationship ใน long term นะคะอืมแต่เกดก็ไม่ได้บอกนะคะว่าการที่คุณไปกินกล้วยกินส้มกันตั้งแต่วันแรกมือคือแบบนึกออกปะเริ่มความสัมพันธ์ กินกล้วยกินส้มก่อนเนี่ยแล้วคุณจะมีความสัมพันธ์แบบ long term ไม่ได้ไม่ใช่นะคะอืมบอกเลยมันมันไม่มันไม่ได้มี ความสัมพันธ์เชิงสมการนั่นเองนะคะว่าทำแบบนี้แล้วจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะคะอืมอะไร correlation อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลืมละ นะคะ อืมก็ถือว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเกดแล้วกันนะคะอืมสำหรับห้าข้อนี้นะคะเป็นสิ่งที่เกดจะเอาไว้ใช้ในการเลือก เริ่มที่จะคบหาดูใจกับคุณผู้ชายนั่นเองค่ะก็ ถ้าคุณผู้หญิงมาฟังหรือว่าถ้าคุณผู้ชายมาฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ไม่ได้มีห้าข้อนี้หรือว่าผมก็แบบมีข้ออื่นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็มีคู่รักผมก็มีอ่า relationship ที่ดีเนี่ยเกดอยากจะให้เพื่อนๆมาช่วยคอมเมนต์มากๆเลยนะคะเพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลนะคะให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะให้เป็นประโยชน์นะคะว่า อ่า อ่า พฤติกรรมนะคะที่ บางท่านอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าผลของมันมันไม่ได้เป็นแบบที่เกดคิดก็ได้หรือว่าไม่ไม่ใช่สิ่งที่เกดอ่าแสดงความคิดเห็นออกมาก็ได้นะคะก็อยากจะฟังมากๆเลยนะคะความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มาชมคลิปนะคะอากาศเริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะนิดนึง นี่นะคะฟ้าตอนนี้อเมริกานะคะเอ่อประมาณ เกือบสองทุ่มแล้วนะคะ สองทุ่มหน้าหน้า summer นะคะฟ้าจะยังเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ สดใส อากาศดีนะคะเกดก็ไม่ค่อยได้มาพบเพื่อนๆนะคะวันนี้เกดก็คิดว่าอ่า น่าจะ มีประโยชน์อะเออทุกครั้งที่มาก็อยากจะให้ได้ประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะจะกินกล้วยกินส้มก็ต้องกินกันให้อร่อยสนุกสนานนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรานะคะถูกคนอื่นนะคะมาฉกกล้วยของเราไปกินนั่นเองค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเกดขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ <laughs> เออมีเพจด้วยนะพยายามจะเข้าไปไลฟ์ในเพจนะคะเพื่อนๆแต่ก็ เวลาน้อยนะคะเกดเป็น เชฟนะคะอยู่ที่ที่ไทยเอ้ยที่อเมริกานะคะร้านอาหารไทย เพราะฉะนั้นเวลาเกดน้อยมากเลยนะคะ เกดพยายามจะหาเวลามาทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะอืมก็ฝากเพื่อนกดติดตามเกดมีช่องที่ทำอาหารด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดชมให้เกดด้วย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เกดขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะทุกท่านมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย see you next content.